ทุเรียนนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะมีอยู่202ต้นมีผลผลิตอยู่160ต้นค่ะ
อันนี้เป็นหมอนทองหมดเลยใช่ไหมคะ
หมอนทองหมดเลยค่ะ
<coughs> ยังไงอะคะถึงได้ใช้ก็อาจารย์บัญชาก็แนะนำเหมือนเดิม
อาจารย์แนะนำค่ะทีแรกใช้มังคุดก่อนแล้วก็ทุเรียนถึงกำหนด5ปีค่ะปีนี้ก็เลยจะไว้ลูกทุเรียนไม่ได้ทำสารนะคะทุเรียนสาว
อ่าฮะ ค่ะ ใช้กับทุเรียนยังไงบ้างคะ
คู่หูเนี่ยมันจะมีทั้งหมด13ธาตุหลัก
ค่ะ
ก็บอกว่าพี่เขาใช้ตามนี้ตามสูตรนะเราจะจัดสูตรให้แล้วก็ในการสะสมอาหารในการกระตุ้นการเปิดตาดอกกระตุ้นการออกดอกนะครับดอกดกมากดอกเยอะมากต้องตัดดอกทิ้งครับ
ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อ่า
พอเริ่มฉีดเวิลด์แพลนท์คู่หูไคโตซานนี่ประมาณ2ครั้ง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
การเปลี่ยนของใบคือเขียวเข้ม
อืม
ดำมันจากที่ใบเหลืองๆ
เริ่มต้นให้ราดดินก่อนปรับสภาพดินกระตุ้นรากก่อนครับเพราะ
อืม อืม
ใช่จ้ะ
งั้นมันถึงดูดอาหารได้ดีขึ้นแล้วเราก็พ่นทางใบช่วยด้วยครับ ใบก็เลยมันมาสวยมาเร็วขึ้นนะครับสำคัญคือใช้คู่หูมาตลอดเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ช่วงรัดอ่อนเนี่ยธรรมดาทุเรียนจะทิ้งลูกแต่ของเราใช้คู่หูฉีดปุ๊บเนี่ยไม่ค่อยทิ้งลูกครับ
คืออันนี้ก็คือผ่านการรัดอ่อนแล้วใช่ไหมคะแล้วอัตราส่วนในการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูเนี่ยค่ะผสม
ผ่านแล้ว ช่วงสะสมอาหารก็ไคโตซาน1ขวดกับ1ซองน้ำ 1,000 ลิตรฉีดพ่นทุก 7วันค่ะเหมือนกันกับมังคุดเลยค่ะพอเปิดตาดอกปุ๊บก็โทรหาอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่า1ขวด
ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
กับ
ค่ะ
2ซองฉีดในทรงพุ่มกับใต้ท้องกิ่งแล้วก็งดให้น้ำ4วันพอวันที่5อัดน้ำเลยค่ะ1ชั่วโมง3วันผ่านไปก็คือ
อ่า อ่า
ปิมาเลยค่ะ
โอ้ไวเลย
แล้วก็ดอกเพียบ
แล้วตอนนี้พอเป็นดอกและช่วงที่แต่ละช่วงแต่ละช่วงเป็นยังไงคะใช้เหมือนเดิมไหมคะหรือว่า
จ้ะ เหมือนเดิมค่ะอาจารย์ก็บอกว่าฉีดทุก7วันนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ตอนที่เราดึงดอกเนี่ยหมายถึงว่าเราใช้กี่ครั้งคะ
คือถ้าหนักๆคือก็ประมาณ6ครั้ง6อาทิตย์นะครับ
จนกว่าให้มันออกไม้มาให้เห็นแบบชัดๆเลย
ใช่ครับ
ชัดเจนไปเลยค่ะจ้ะ
คือเขาเรียกอะไรสะสมจากวันนั้นจนวันนี้กี่วันแล้วคะเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
อันนี้เข้า80วันแล้วค่ะ
แต่งไหมคะดอก
ต้องแต่งออกค่ะไม่มีสลัดเพราะว่าเยอะมาก
อ๋อ แต่ก็คือจำนวนปริมาณนี้ก็คือโอเคแล้วใช่ไหมคะ
โอเคค่ะดูแล้วแต่ต้นอย่างนี้ก็หนูก็จะอยู่ประมาณ20ลูกถ้าต้นใหญ่หน่อยก็จะเป็น30
ก็คือ ค่ะ ต่อต้น
ก็ต้นประมาณเนี่ยประมาณ 3 นิ้วกว่าๆครับเนี่ยต้นเล็กมากเลย
40 จ้ะ จ้ะ
ค่ะ และที่สำคัญคือปีแรกเนาะแล้วตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูแล้วหญิงเกษตร
<laughs> แต่ลูกเยอะ ลูกดกใบก็สวย
จ้ะ
ใช้ยังคะ
ใช่ครับ
หญิงเกษตรใช้ค่ะใส่ช่วงทำใบทุก15วันเหมือนมังคุดต้นทุเรียนเล็กหนูใช้ประมาณต้นละ1 กิโล
ประมาณต้นละ1 กิโลคือจะต้องมีระยะเวลาเนาะ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
60 วันกี่วันก็คือ
จ้ะ
ครับ
ต้องอันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็น
ต้องเป๊ะ
ยิงปุ๋ยยิงเกษตรเนี่ยก็จะมีธาตุอาหารรวมใช่ไหมครับเพราะงั้นในการตั้งทรงเนี่ยยืดลูกตั้งทรงเนี่ยมันจะสวยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เพราะช่วงตั้งแต่เริ่มเป็นไข่ไก่เข้าสู่ช่วงนี้ครับมันต้องการธาตุอาหารเยอะเพราะงั้นลูกจะสวย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็คือฉีดพ่นลูกอย่างเดียวเลยอาจารย์
ทรงจะสวย ครับผม
จ้ะพ่นลูกค่ะ
ก็คือไม่เน้นใบละและตอนนี้เรื่องของโรคต่างๆแมลงเป็นยังไงบ้างคะที่ตั้งแต่ใช้ที่ผ่านมา
แมลงก็ น้อยลงค่ะจากที่ฉีดทุเรียนเขาบอกว่ายาเพี้ยต้องเปลี่ยนฉีด2ครั้งต้องเปลี่ยนยี่ห้อแต่หนู
ค่ะ กลัวเพี้ยมันดื้อ
ซื้อ ยาเพี้ยยกลังหนูใช้ยาวเลยไม่ได้เปลี่ยนไม่มีเพี้ยไม่มีหนอนทุกต้นท้าดูได้เลยค่ะลาดำก็ไม่มีหนอน
ค่ะ
ลูกจะสวยมากปกติทุเรียนเข้า80วัน90วันเนี่ยลาจะลงแล้วนะครับ
ไม่มี จ้ะ
ตอนนี้ใช้คู่หูใช้สามเกลออย่างเดียวหรือว่า
จ้ะ
เราต้องใช้อย่างอื่นควบคู่ไปด้วยคะอย่างเช่นฮอร์โมนหรืออะไรเงี้ยตามที่เขาใช้กัน
ไม่เคยใช้ค่ะใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างเดียว
ก็คือตอนนี้ก็พยายามลดการใช้เคมี
สามเกลอเวิลด์แพลนท์ ลดเลยค่ะใช้แค่ยาฆ่าแมลงอย่างเดียว
ค่ะ ก็ ปกติแล้วนะคะทุเรียนสาวเนี่ยปีแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งเข้ทั้งโบ้เท่าที่เราเคยเห็นกันหรือในอดีตที่ทำสวนมาแต่ที่สวนนี้จะบอกว่าขอบอกเลยค่ะว่าไม่มีนะคะจะลูกสวย
จ้ะ จ้ะ ลูกเดียวก็ยังไม่เจอ
แต่ท่านรองครับ
ค่ะ
คือต้องบอกด้วยว่าถ้าเกิดชาวสวนเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีวินัย บางคนใช้คู่หูเนี่ยแต่ใช้ไม่ถูกต้องไม่ตรงระยะเวลาก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ
เขาเรียกไม่สม่ำเสมอ
ใช่ครับ
เหมือนเราไงเรากินข้าวอ่ะเช้ามาเราก็หิวแล้วอ่ะกลางวันเราก็ต้องกินเย็นเราก็ต้องกิน ทุเรียนก็เหมือนกัน
กี่วันคะถึงเห็นผลว่ามันดีขึ้นเปลี่ยนแปลงจากที่เป็นอยู่เดิม
หนูฉีดพ่น2 ครั้งหนูก็เห็นผลแล้วค่ะ
ๆค่ะ 2 ครั้งก็คือ14 วัน
ใช่ค่ะ
7 วันแล้วก็7 วันใช่ไหมคะ
จ้ะบาง
ใช่ครับ
ดูแล้วแบบ
คนเห็นผลก็จะหยุดไงคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อย่างพี่วิงก็มีวินัยในการใช้
จ้ะ
ใช้มันนานๆมันจะสร้างภูมิคุ้มกันของมันเองครับต้นไม้ครับจะแข็งแรงถ้ามาโรคแมลงจะไม่ยุ่งอยู่แล้วถ้าต้นไม้แข็งแรงมันกัดไม่เข้ามันแทะไม่ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันต้องควบคู่กับเทคนิค
จ้ะ
วิธีการด้วยเพราะว่าจะบอกว่าเฮ้ยใช้คู่หูอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็มีลุ่มไม่ใช่นะ
ใช่จ้ะ
ใช่ครับ
มันต้องดูทั้งน้ำต้องดูทั้งอากาศคือ
มีเทคนิค แล้วก็ต้องมีวินัยเหมือนอาจารย์บอกแหละ
ต้องมีวินัยแล้วใช้ต่อเนื่อง
ทุเรียนสาวๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วมีลูกปีแรกเนี่ยบางคนบอกเอาไว้เยอะเดี๋ยวก็ตาย
อืม
เดี๋ยวต้นก็โทรมนะครับ
อืม
ผมจะบอกให้นะครับว่าทุเรียนโทรมทุเรียนตายเนี่ยจากการมีลูกเยอะแล้วขาดสารอาหารนะครับมันทุเรียนถ้าเกิดเขามีลูกเนี่ยต้องให้อาหารเยอะขึ้น
ค่ะ
ต้องพ่นให้ถี่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเวิลด์แพลนท์เนี่ยเราพ่นเข้าลูกเข้าขั้วได้เลยครับไม่ต้องไปรอใบไม่ต้องไปรอรากเราพ่นเข้าเลยเพราะของเราคือเป็นอนุภาคที่เล็กมากสารอาหารไม่ขาดแน่นอนครับนะ
ที่สวนพี่วิงนี่มีครบ ยาง ทุเรียนเงาะ
มังคุดเงาะ
มังคุดตอนนี้ก็คือใช้กับทุกพืชผลเลยใช่ไหมคะ
ทุกพืชผลเลยค่ะ
ความมั่นใจอะค่ะพี่วิงคิดว่าการลดต้นทุนของพี่วิงเนี่ยแน่นอน
จ้ะ
วันนี้ก็คือไม่ต้องใช้หลายๆตัวละ
ไม่ต้องใช้หลายตัวจากที่เราเคยใช้ยา
ค่ะ
6-7 ตัวต่อน้ำ 1,000 ลิตรตอนนี้ใช้แค่1 ขวด 1 ซอง
ก็ต้องให้พี่วิงฝากกับชาวสวนทุเรียนแล้วตอนนี้
อยากจะบอกเพื่อนๆชาวสวนนะคะ ใช้ได้เลยค่ะสามเกลอเวิลด์แพลนท์ค่ะเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกของการทำทุเรียนให้มีลูกทำแล้วไม่ผิดหวังค่ะใช้แล้วดีถ้าอยากดูมาได้เลยค่ะสวนอยู่ที่ห่วงพัฒนาหมู่
อะไรนะ
8 ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดจ้ะ
ถ้าบอกเลยสวนพี่วิงนี่เขาชี้มาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และสินค้าเรานะพี่วิงถ้าวันนี้เราใช้ไม่ดีใช้แล้วไม่เห็นผลใช้ไม่ดีเราก็คืนเงินนะคะ
จ้ะ จ้ะ
สินค้าเรารับประกันความพอใจเนาะ
จ้ะ
อาจารย์ฝากอีกค่ะสำหรับ
ครับสำหรับพี่น้องชาวสวนทุเรียนครับที่ดูคลิปนี้อยู่หรือว่า
ชาวสวนทุเรียน
เคยรู้จักคู่หูมาแล้วนะครับยังไม่เคยลองใช้ใช้ได้เลยนะครับนะฮะช่วงไหนก็ใช้ได้ครับนะฮะไม่ต้องไปรอว่าต้องรอทำใบครับใช้แล้วดีผลผลิตเพิ่มขึ้นใช้แล้วต้นไม้นะครับไม่ป่วยไม่โทรมนะครับอันนี้คือข้อดีแล้วก็สำคัญคือออกลูกออกผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ
เวิลด์แพลนท์นะคะช่วยเกษตรกรก็คือช่วยลดต้นทุนได้เพิ่มผลผลิตแล้วก็ไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยของเราก็จะได้ยั่งยืนสืบไปค่ะแล้วก็วันนี้จะขอลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะว่า รองลุยสวนจะพาไปเที่ยวที่สวนอะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนเดี๋ยวพบกันค่ะ บ๊ายบายใช้เวิลด์แพลนท์รวยทันใจ
สวัสดีค่ะ